ใบไม้ยักษ์ในป่าอเมซอน พบต้นไม้ประหลาดในป่าอเมซอนที่ใบใหญ่มากจนปิดตัวคนได้มิด ป่าอเมซอนเป็นป่าดิบชื้นเขตร้อนขนาดใหญ่ที่สุดที่ยังเหลืออยู่บนโลก ยังมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับป่าอันกว้างใหญ่แสนลึกลับเหล่านี้ ที่ยังเป็นเรื่องเร้นลับ ยากที่จะเข้าถึง และแถมยังอันตรายมากๆ เมื่อเร็วๆนี้ในโลกออนไลน์ได้มีการเผยแพร่เรื่องราวที่น่าสนใจ เกี่ยวกับต้นไม้ชนิดใหม่ที่มีใบใหญ่ขนาดใหญ่ ซึ่งถูกค้นพบในป่าอเมซอน โดยนักวิจัยเพิ่งค้นพบสายพันธุ์ใหม่ที่ป่าอเมซอนในเขตประเทศบราซิล โดยต้นไม้แปลกประหลาดสายพันธุ์ใหม่ได้รับการระบุว่า Coccoloba gigantifolia หรือที่รู้จักกันในชื่อต้นใบยักษ์ มันคล้ายกับ Coccoloba mollis cassa แต่แตกต่างกันที่ใบที่มีขนาดใหญ่กว่ามาก เป็นพืชดอกในวงโพลีโกนาซีเอที่พบได้เฉพาะในป่าอเมซอนของบราซิล ต้นไม้ชนิดนี้สามารถเติบโตได้สูงถึง สิบถึงสิบห้า เมตร โดยใบของต้นคอกโคโลบากิกันติโฟลิอามีขนาดใหญ่มาก โดยมีความยาวได้ถึง สองจุดห้า เมตร และกว้าง หนึ่งจุดสี่ เมตร ซึ่งถือเป็นหนึ่งในใบที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาพืชใบเลี้ยงคู่ รายงานระบุว่าต้นไม้ที่มีใบใหญ่ยักษ์นี้ถูกพบในลุ่มแม่น้ำมาเดรา ในรัฐอเมซอนและรอนโดเนียในอเมซอนกลาง และตะวันตกเฉียงเหนือของบราซิล